เอาใจสายมัทฉะเลิฟเวอร์ให้ได้ฟินกันกับ เจ็ด ร้าน specialty มัทฉะชาเขียวคุณภาพพิกัดกรุงเทพ บอกเลยว่าแต่ละร้านชาคุณภาพคับแก้ว เริ่มต้นที่ Peach Oriental Teahouse บาร์ชาสไตล์ตะวันออกที่โดดเด่นและจริงจังในเรื่องชา โดยเฉพาะคนที่ชื่นชอบในการดื่มชาเขียว ซึ่งก็จะมีชาให้เลือกดื่มหลากหลายชนิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกนไมชะ โฮจิชะ มัทฉะ เซนชะ และเพิ่มความ specialty ด้วยเมนูขนมต่างๆ ทั้งไอศครีม ครัวซอง โมจิ รสชาติดี pairing กับชาได้อย่างลงตัว ส่วนเมนูแนะนำเราขอชวนมาลองกลุ่มมัทฉะมะพร้าวกันค่ะ บอกเลยว่ามันเลิศ ไปต่อที่ร้านที่ สอง กับ HOMU ร้านขนมหวานสไตล์ญี่ปุ่น ร้านดังที่ย้ายจากเจริญกรุงมาเปิดใหม่แถวศาลาแดง พร้อมเสิร์ฟความอร่อยด้วยมัทฉะสายพันธุ์ดีเกรดพิธีการ และโฮจิชะชาเขียวคั่วชั้นดีจากญี่ปุ่น และเมนูขนมญี่ปุ่นโบราณสไตล์วากาชิสูตรต้นตำรับจากญี่ปุ่นอย่างวาราบิโมจิ ที่ทำสดจานต่อจาน ถือเป็น signature เมนูที่ถ้าใครมาแล้วต้องลองนะคะ มาต่อกันที่ Chaya Teahouse ร้านเล็กๆ แต่คุณภาพไม่เล็กนะคะ ทางร้านมีชาให้เลือกหลากหลายแบบ ทั้งสายพันธุ์เดี่ยวและ blend เมนูแนะนำของทางร้านก็คืออุซุชะเซตเป็นมัทฉะตีกับน้ำร้อนไม่ใส่นมเสิร์ฟพร้อมขนมเนริกิริ เป็นขนมถั่วขาวไส้ถั่วแดงลูกเล็กๆ รสหวานจากร้านแกนยูโด เป็นขนมสำหรับทานคู่กับชา โดยหน้าตาขนมเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลค่ะ ที่สำคัญเมนูนี้ลูกค้าสามารถเลือกถ้วยดื่มที่ชอบ แล้วทางร้านก็จะตีชาแล้วก็เสิร์ฟในถ้วยที่เราเลือกค่ะ แต่แนะนำให้ booking มาก่อนนะคะ เพราะทางร้านอาจจะมีที่นั่งรองรับไม่เยอะมากค่ะ อีกร้านที่ให้กลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นแบบมาเต็ม Chaen Tea Experience ที่เขาก็มีมัทฉะให้เลือกหลากหลายสายพันธุ์ เมนูแนะนำก็คือกลุ่มมัทฉะลาเต้ที่โดดเด่นในเรื่องกลิ่นหอม ดื่มง่ายไม่เข้มจนเกินไป นอกจากนี้ก็ยังมีไอศครีมมัทฉะ ชาไทย ชาผลไม้ให้ได้ลิ้มลองกันอีกด้วย ไปต่อที่ KATE Artisan Japanese มัทฉะคาเฟ่ที่ย้ายจากเหม่งจ๋ายมาเปิดใหม่ที่ทองหล่อ ในบรรยากาศแบบ rooftop เก๋ๆ ดื่มชาชมวิวเมืองทองหล่อกันไป แต่เรียกได้ว่าเป็นอีกร้านที่โดดเด่นและก็จริงจังในเรื่องมัทฉะนะคะ มีหลายโทนรสชาติทั้ง Full Body Medium Light ใครชอบโทนไหนก็จัดได้เลย เมนูแนะนำเราขอยกให้ Dirty มัทฉะค่ะ หอมมันเข้มข้นอูมามิสุดๆ หรือใครสายหวานอยากเติมความหวานขึ้นมาอีกนิดก็ต้องลองเมนู Autumn Forest ที่จะเติมคาราเมลแล้วก็ช็อกโกแลต homemade เข้ามา แล้วเพิ่มความน่ารักด้วยเวเฟอร์น้องหมีเคที่แบร์สอดไส้ช็อกโกแลตแล้วก็มัทฉะ homemade เป็นกิมมิคของทางร้านเลยค่ะ อีกร้านที่เป็นมัทฉะ specialty REN Cafe and Goods ที่เสิร์ฟเมนูชาเขียวมัทฉะเป็นหลักเลย ร้านนี้บรรยากาศดูผ่อนคลายเรียบง่ายแล้วก็มีสไตล์มากๆเลยค่ะ ส่วนเครื่องดื่มชาทุกตัวเนี่ยจะเป็น Ceremonial Grade นะคะ หรือว่าเกรดพิธีการ เป็นชาที่มีคุณภาพสูงนำเข้าจากญี่ปุ่น โดยที่ร้านเนี่ยก็มีมัทฉะสามแบบก็คือเรน มิซุมิ แล้วก็ยามะ ก็ให้รสชาติที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ทางด้านขนมก็มีให้เลือกหลากหลายมากๆ ทั้งชีสเค้ก บราวนี่ ทามาโกะแซนโด สตรอเบอรี่ shortcake แล้วก็ที่ห้ามพลาดเลยก็คือโฮจิชะทีรามิสุ สายหวานก็คือฟินเวอร์ ปิดท้ายกันที่ Tealily Cafe จะเรียกได้ว่าเป็นร้านลับก็ไม่ลับขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าเขาเปิดมานานมาก กลุ่มคนที่ชื่นชอบชาเขียวเขารู้กันเลยทั้งคุณภาพแล้วก็การชงชาที่ผ่านการพิถีพิถันให้ได้รสชาติตามแบบที่ลูกค้าต้องการ โดยทางร้านนะคะจะเลือกใช้ชาเขียวคุณภาพดีจากเมืองอุจิ ซึ่งเป็นแหล่งผลิตชาเขียวคุณภาพของญี่ปุ่นค่ะ เมนูแนะนำก็คือมัทฉะลาเต้แล้วก็มัทฉะ dirty ที่ผสมนมสดเข้ามาดื่มง่ายอูมามิ แต่ยังคงกลิ่นของใบชาแล้วก็ไม่กลบรสชาติของชาเขียว ซึ่งถือเป็น signature ของทางร้านเลย ทั้งรสชาติดีและก็บรรยากาศสไตล์ Japanese Home แบบนี้ สายมัทฉะ lover อย่างเราต้องไม่พลาดนะคะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Bugaboo dot T V กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆใน Bugaboo dot T V ค่ะ